เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ที่หมู่บ้านก็มีงานบุญนะคะ งานบุญหมู่บ้านเป็นประเพณีสืบทอดกันมายาวนานนะคะ อ่า ก็จะมีการนิมนต์พระมารดน้ำมนต์นะคะ กลางหมู่บ้านปีนี้ หรือทุกๆปีก็จะเป็นการรวมทั้งสองหมู่นะคะ ทั้งหมู่หกแล้วก็หมู่ยี่สิบบ้านยางกระจับนะคะ แล้วก็พี่น้องบริเวณหมู่บ้านใกล้เคียงก็จะมาร่วมสนุกสนานกับงานบุญบ้านนะคะ งานบุญหมู่บ้านนะคะ ก็เป็นการร่วมแรงร่วมใจนะคะ ตามมติของพี่น้องในชุมชนค่ะ วันนี้เราก็นำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น ย่านางใบเตย น้ำถ่าน แล้วก็น้ำนมข้าวนะคะ มาบริการพี่น้องด้วยค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ